สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Autoinfo Online นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถยนต์รุ่นใหม่นะครับของ Ford ก็ Ford เนี่ยจริงๆแล้วเปิดตัวในบ้านเรามานานสำหรับ Ranger หรือว่า Everest รุ่นใหม่นะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาเพิ่มรุ่นย่อยใหม่เพิ่มขึ้น 3 รุ่นนะครับ วันนี้เราจะมา review 3 รุ่น ตอนนี้นะครับ Ford Everest เนี่ยเขาจับเอารุ่น Wildtrak เข้ามาอยู่ใน Ford Everest ด้วยเป็น Ford Everest Wildtrak คำว่า Wildtrak เนี่ยบ่งบอกถึงความสปอร์ต ปกติแล้วเนี่ย Ford Everest นะครับเขาจะมาในรูปของความหรูหรานะเขาจะรุ่นท็อปสุดเขาคือ Titanium Plus ก็คือเป็นรุ่นที่ดูหรูหรา แต่ครั้งนี้เขาจะเพิ่มลุคสปอร์ตเพิ่มขึ้นความสปอร์ตจะเป็นยังไง ชมกันเลยครับ นี่ครับกระจังหน้าก็จะมี ตกแต่งด้วย piano black นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีเทาก็โลโก้ Ford ขนาดใหญ่ ซึ่งคุ้นเคยกันอยู่แล้วในรุ่น Ranger Wildtrak ก็จับมาอยู่ใน Everest Wildtrak ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับรุ่นของ Everest เนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีรุ่นที่สูงสุดก็คือ Titanium Plus นึกออกไหมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพอมี Wildtrak แล้วทีนี้รุ่นสูงสุดก็คือเป็น Everest Wildtrak นะครับจะสูงกว่า Titanium Plus อีก เพราะว่ามันจะมีมาสปอร์ตฉะนั้นอะไรที่รุ่นท็อปของ Everest มีเนี่ยในรุ่น Wildtrak อ่ะก็มีอยู่แน่นอนนะครับ โดยเฉพาะไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ performance LED คือมันจะกระดุกกระดิกได้ปรับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามพวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็ นี่เลยสัญลักษณ์ของสไตล์ของ Ranger และ Everest รุ่นใหม่ก็คือเป็นตัว C ใหญ่แบบนี้นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ที่เด่นชัดของเขา ส่วนสิ่งอื่นที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ อย่างเช่นล้อก็เป็นล้อ 20 นิ้วนะครับ เป็นล้อ 20 นิ้ว แล้วก็มียางขนาด 255 นะครับ 255 55 R 20 แล้วก็นี่เลย มี โลโก้ของ Bi-Turbo ต้องบอกนิดนึงว่าสำหรับตัวนี้นะครับ Everest เนี่ยก็เขาก็ใช้รุ่นเขาเรียกว่าเครื่องยนต์เนี่ยในตัวท็อปสุดของ Everest นั่นก็คือเครื่อง 2,000 เทอร์โบนะครับ 2,000 twin turbo นะครับ 210 แรงม้า แล้วก็มี กำลังสูงสุดถึง 500 นิวตันเมตร ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดเป็นเครื่องใหญ่สุดของเขา ส่วนการตกแต่งรอบคันเนี่ยเรามาดูคร่าวๆสำหรับตรงนี้นะครับ นี่เวลาเราเปิดประตูใช่ไหมก็จะมีไฟ LED ขึ้นนี่แบบนี้นะครับ ซึ่งในตัว Titanium Plus ก็มี ซึ่งรุ่นนี้ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็มีนี่เลยที่เหยียบนะครับขนาดใหญ่ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมสำหรับนอกเหนือจากรุ่นปกติของ Everest นั่นก็คือราวหลังคา ราวหลังคาเนี่ยจะยกสูงขึ้นนะครับทำให้จับ เวลาแบบหา rack หรืออะไรมารัดเนี่ยมันจะทำได้ง่ายขึ้น ต่อมาเรามาดูด้านท้ายกันนิดหนึ่งนะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็ยังคงความเป็น Ford Everest อยู่ ก็จะไม่ได้มีการปรับอะไรมากมายนักนะครับ ก็จะมีโลโก้ Everest ตรงกลาง มีไฟเป็น LED สไตล์นี้นะครับ ซึ่งก็เห็นกันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีโลโก้4x4 คันนี้เนี่ยก็คือเป็นรุ่นท็อปใหม่ของ Ford Everest นะครับ นั่นก็คือ Ford Everest Wildtrak นั่นเอง เราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่ามีการปรับอะไรบ้างไปครับ เราไปดูภายในของเจ้า Ford Everest รุ่น Wildtrak กันบ้างนะครับ สิ่งที่เห็นแรกเลยคือ เขาตกแต่งใหม่นะภายในเขาจะเน้นความสปอร์ตใช่ไหมครับว่า Wildtrak เนี่ย ฉะนั้นมันก็ยังมีลุคสปอร์ตเหมือนกับ Ford Ranger Wildtrak ก็คือภายในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ สีดำล้วนเลย แล้วก็มีโลโก้สีส้มที่เป็นคำว่า Wildtrak ทั้งตรงนี้นะครับ ก็คือเบาะนั่งก็จะมีโลโก้นะครับ แล้วก็เขาจะเดินตะเข็บเนี่ยสีส้มด้วยรอบคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเบาะนั่งนั่งหน้านั่งหลัง ไม่ว่าจะเป็นเกียร์หรือว่าจะที่เท้าแขน หรือว่าจะเป็นคอนโซลหน้าก็จะเป็นเหมือนกับ trim ที่เป็นสีส้มเป็นด้ายเดินส้มนะครับสำหรับฟังก์ชันในรถ Everest ของรุ่น Wildtrak นะครับก็จะมีอะไรที่คล้ายคลึงกับเจ้า Everest รุ่น Titanium Plus เดิมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นจอที่เป็นดิจิตอล 100%เลยขนาด 12.4 นิ้วนะครับหรือมันจะมี Wireless Charge แล้วก็ EIE Shifter นะครับระบบขับเคลื่อน หรือว่าระบบควบคุมของการขับเคลื่อนเนี่ยมี 6 โหมดเหมือนกัน มีขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ โหมด 4 Low แล้วก็โหมดการขับขี่ 6 โหมดนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ Wireless Charge อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบแนวตั้ง ซึ่งก็เป็นความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Ford Everest อยู่แล้ว ซึ่งในรุ่นที่เป็น Wildtrak เนี่ยก็มีมาให้และที่สำคัญครับ เขาก็ยังไม่ลืมหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ โหมดอื่นๆ เช่น จอดรถอัจฉริยะ จอดเองอัตโนมัติอะไรพวกนี้รถรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบทุกอย่างนะครับเบาะนะครับก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่ ส่วนคนขับเนี่ยปรับได้8ทิศทางนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Ford Everest รุ่น Wildtrak นะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่สูงสุดนะครับ เป็นตัวท็อปสุดของ Ford Everest ในประเทศไทยครั้งนี้นะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ย อันนี้วันที่เรามา review เขายังไม่บอกราคาทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าเดาว่าน่าจะสูงกว่า1.8 ล้านเพราะว่าปกติแล้วตัว Titanium Plus เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ1,800,000กว่าบาท ซึ่งเขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นท็อปกว่า ฉะนั้นก็ต้องแพงกว่านั้นอีกนิดหน่อยครับ ก็คงไม่มากมายนักนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไป ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ Ford Ranger ไปครับ ไปดูครับ ถ้าพูดถึงไฮไลท์นะครับของการมาครั้งนี้เนี่ยผมต้องยกให้เจ้านี่เลยที่เราจะไป review คันต่อไปนั่นคือ Ford Ranger Stormtrak เป็นไงครับ ชื่อไม่คุ้นเลยไหมเพราะว่าจริง ๆ แล้ว Ford ประเทศไทยเนี่ยเขาให้รุ่นนี้คือรุ่น Stormtrak เนี่ยเป็นรุ่นสูงสุดแทน Wildtrak นะครับ Wildtrak เนี่ยเดิมขายบ้านเรามาสักพักแล้วใน body ที่แล้วนะครับแล้วก็ body ปัจจุบัน รถกระบะของ Ranger เนี่ยรุ่นนี้คือรุ่นสูงสุด Stormtrak นะครับคือแบบเหมือนกับฝ่าพายุอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีลักษณะของความแบบสปอร์ตแล้วก็บึกบึนแล้วก็อเนกประสงค์ใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นคือนี่เลยเอกลักษณ์ของ Ranger ก็ต้องมีโลโก้ Ranger อยู่ตรงฝากระโปรงนะครับแล้วก็สีเนี่ยเป็นสีใหม่พิเศษ ซึ่งถ้าเป็นสี Wildtrak เนี่ยก็จะเป็นสีส้มออกเหมือนคันเมื่อกี้เหมือนกับ Everest Wildtrak ใช่ไหมแต่ว่าพอมาเป็น Ranger Stormtrak เนี่ยเขาจะให้สีส้มที่เข้มขึ้นก็เป็นส้มใหม่นะครับ กระจังหน้าเนี่ย เป็น No Back ทั้งชิ้นเลยนะครับ ขนาดใหญ่มากตรงนี้นะครับเขาเพิ่มระบบไฟหน้าที่สามารถจะเลี้ยวตาม เขาเรียกว่า performance LED ของ Ford ใส่เข้ามาในรุ่น Stormtrak แล้วเนี่ยนอกนั้นเขายังมีการปรับไฟสูงเขาเป็นคล้ายๆกับสปอตไลท์นะครับเวลาตกไฟสูงเนี่ยมันจะติดทั้งดวงนี้นะครับ ดวงปกติเขาแล้วก็ดวงตัวนี้เสริมมาเป็น LED เล็กๆ 3 ดวง อยู่ฝั่งละ 3 ดวงนะครับ ก็จะทำให้มันแบบ โอ้โหเวลามันส่องไกลมากนะครับ สวยงามคือเพิ่มออปชันได้ดีมาก แล้วก็สปอตไลท์ที่เขาให้มาก็ยังมีอยู่นะครับ อยู่ด้านล่าง แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีเซ็นเซอร์ เราจะเห็นว่า Ford Ranger Stormtrak เนี่ยเขาจะมี กล้องหน้ารถกล้องข้างก็คือคันนี้มีกล้อง360องศาด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ข้างหน้า ตรงนี้รอบคันเลยทำไมครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์พวกนี้เขาเป็นครั้งแรกในรถกระบะบ้านเราเลยนะ ที่เพิ่มระบบจอดรถอัตโนมัติ เข้ามาอยู่ในรถกระบะนะครับ ก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกสำหรับรถกระบะ Ford นะครับ แล้วก็สำหรับรถกระบะในประเทศไทย เจ้า Ford Ranger Stormtrak เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่สามารถจะจอดได้แบบอัตโนมัติ แจ๋วมากๆนะครับ ด้านข้างนะครับของ Stormtrak เนี่ยเขาจะเป็นคิ้วที่เป็นสีดำแบบ piano black นะครับล้อเนี่ยเขาจะให้มาขนาด 20 นิ้วเลยนะ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่ากิมมิคเล็กๆเขานะครับ เป็นตัวแบบเว้าสีส้มออกสีส้มแดงนะครับ ออกจะประมาณนั้นนะครับ ก็มีความ คือมีกิมมิคที่สวยงามแหละ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นโลโก้ bi-turbo อ้อคันนี้ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของ Ford Ranger ฉะนั้นเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลนะ twin turbo 210 แรงม้านะครับ แล้วก็มีพละกำลัง 500 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นตัวท็อป เป็นเครื่องยนต์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็น Everest หรือว่า Ranger เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาตกแต่งด้วย ตรงนี้ก็เป็น LED นะครับ นี่เหมือนกัน ผมอยากจะบอกว่ากลางคืนมันสว่างมากๆ สว่างจัดเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องตรงนี้มาให้ก็คือคันนี้เป็นกล้องแบบ 360 องศานะครับ แล้วก็นี่ครับมีโลโก้ Stormtrak คือขนาดแบบใหญ่ตามสไตล์ของ Ford Ranger แล้วเขาจะให้อารมณ์แบบ บึกบึนอะสไตล์นั้นนะครับ แล้วก็นี่เลยสำหรับ Stormtrak เขาจะให้นี่มาด้วยครับ เป็นสติ๊กเกอร์ บ่งบอกถึง รสนิยมที่สวยงามของเขา แต่สิ่งที่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะในรถกระบะบ้านเรา แล้วก็เป็นครั้งแรกของ Ford Ranger นั่นก็คือราวหลังคาครับ นี่คุณผู้ชม เห็นอย่างนี้ดูเหมือนธรรมดานะครับ แต่ถ้ามองกันดีๆแล้วเนี่ย ตรงนี้มันสามารถจะพับเก็บได้ คานตรงนี้ครับสามารถจะพับเก็บได้ทั้งสองฝั่ง คล้ายๆกับรถยนต์ SUV หรู หลายค่ายที่ใช้นะครับ ถ้าเกิดเราอันนี้เรากางออกมาใช่ไหมพอเวลาเราไม่ใช้เราจะพับเก็บได้เพื่อลดแรงต้านทานของอากาศนะครับ แจ๋วมากๆคุณผู้ชมแล้วก็มีความแข็งแรงมาก เขาบอกว่าอยู่นิ่งๆเนี่ยสามารถจะรับน้ำหนักได้ 250 กิโลเลยนะ ถ้าจอดอยู่นิ่งๆเวลาใส่เต็นท์หลังคาอะไรพวกนี้ก็จะ ไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยครับ อันนี้มาจากโรงงานเลย แล้วก็ที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งนั่นก็คือไอ้เจ้าเนี่ยที่เขาเรียกว่า roll bar หรือ sport bar เนี่ยครับมันสามารถจะปรับได้คุณผู้ชม คือปกติแล้วเนี่ยมันจะ fix อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็ fix ก็อยู่เฉยๆเลย คือมันจะรับน้ำหนักเท่านี้เอง แต่ว่าตอนนี้พอมันปรับเลื่อนได้เนี่ยมันมีความอเนกประสงค์เพิ่มมากขึ้น อย่างตอนนี้ เราขนเรือใช่ไหมมันก็เราปรับให้มันพอดีกัน ข้างหน้าข้างหลัง ฉะนั้นตรงนี้มันสามารถจะพับเก็บได้ด้วย แล้วก็ปรับง่ายๆครับ เพียงแค่บีบตรงนี้มันจะมีกลไกปรับได้มือเดียวแล้วก็เลื่อนขึ้นลงอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆ สุดยอดเลยผมว่าเป็นสิ่งที่ Stormtrak เนี่ยให้มาดีมาก แล้วก็นี่ตรงนี้มีที่เหยียบขึ้นด้วยครับ เวลาขนของ ซึ่งก็ มันก็ทำให้ขึ้นง่ายขึ้นเวลาแบบขนตรงนี้ปีนด้านข้าง อันนี้ก็เพิ่มทำให้เราเนี่ยเก็บสัมภาระอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญด้านท้ายของเจ้า Stormtrak มันดูพรีเมียมสปอร์ตขึ้นนะครับ มีโลโก้ Stormtrak ตรงนี้ เวลาเราเปิดกระบะมานะครับ โอ้โห ขนาดเป็นสลิงตรงนี้ยังเป็นสีส้มเลยอ่ะกิมมิคเล็กน้อยของเขานะครับ เอาละครับ เรามาดูท้ายกระบะของเจ้า Ford Everest รุ่น Stormtrak นี่เขามีให้ตรงนี้ด้วย ซึ่งใน Ford Ranger รุ่น Wildtrak ก็มีมาให้นะครับ เป็นตัวท็อปที่แล้ว ตัวนี้ก็ยังมีมาให้คือเป็นไฟ 220 โวลต์นะ แต่อันนี้มันรับได้ถึง 230 โวลต์ 400 วัตต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่จุดบุหรี่ 12 โวลต์นะครับ ก็ให้มา แล้วก็มีจุดยึดต่างๆ มาให้ทั้งล่างทั้งบนก็ถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์สุด เห็นไหมคุณผู้ชมซื้อไปเนี่ย โอ้ตรงนี้เบามากครับ มีกลไกทำให้การยกเบาขึ้นผู้หญิงนี่ผมดูสิมือเดียว สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรแตกต่างจากรุ่น Wildtrak เดิมยังไงบ้างครับ ไปครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ภายในของเจ้า Ford Ranger Stormtrak ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดล่าสุดนะครับของ Ford ประเทศไทยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าภายในเนี่ยตกแต่งสวยงามนะ เป็นสไตล์ของ Ford ดูบึกบึนมากมาย แล้วก็มันจะมีเรื่องของ โทนสีที่เป็นสีดำไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเป็นเบาะ แล้วก็มีโลโก้ Stormtrak ติดมาตรงฝังอยู่ตรงเบาะด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการเดินตะเข็บสีแดงรอบคันเลย เป็นครั้งแรกนะครับใน Ford Ranger ที่เป็นกระบะเนี่ยที่จะให้เกียร์ที่เป็น e-shifter ที่เคยเดิมเนี่ยอยู่ใน Ford Everest นะก็มาอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยเป็นอัตโนมัติ 10 จังหวะนะครับ แล้วก็ให้หน้าจอเป็นดิจิตอล 100% 12.4 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอกลาง 12 นิ้วที่เป็นทัชสกรีนได้นะครับ แล้วก็คันนี้ให้ระบบเคลื่อน4ล้อมาด้วยนะครับ ก็เป็นอย่างว่าแหละตัวท็อปสุดอะเนาะ ก็สามารถจะปรับได้กับเครื่อง2ล้อนะครับ เครื่อง4ล้อ แล้วก็ 4 ล้อแบบ slow มี wireless charge มาให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเขามีระบบช่วยจอดรถถอยจอดได้ เป็นครั้งแรกอย่างที่บอกไปตอนแรกเป็นครั้งแรกของรถกระบะนะครับ ที่มีการแบบจอดอัตโนมัติอ่ะโหสำหรับผู้หญิงเนี่ยขับง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูรุ่นคุ้มค่าที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Ford Ranger กัน เป็นรุ่นที่เขาจัดเป็นหมวดใหม่ทำให้รุ่นเขาตั้งใจว่ารุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ของคนที่อยากจะใช้รถ Ford Ranger แล้วก็เป็นรุ่นที่เขาทำการบ้านมาแล้วว่าเป็นรุ่นที่คนน่าจะชอบมากที่สุดครับเราไปดูกันรุ่นคุ้มค่าของ Ford Ranger จะเป็นรุ่นอะไรไปชมกันครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคือ Ford Ranger XLS นะครับซึ่งอยู่ในคือไม่ได้ต่ำสุดนะแต่ว่าเป็นรุ่นที่ยกจากต่ำสุดขึ้นมาเป็นรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับก็ไฟหน้าจะเป็นตัว C เป็น LED แล้วนะครับแล้วก็อันนี้มันจะไม่ใช่ไฟที่สามารถจะปรับเลี้ยวอัตโนมัติเหมือนกับ 2 รุ่นก่อน แต่ว่าจะเป็นไฟที่เป็น LED แบบ reflector นะครับซึ่งแบบนี้มันจะทนทานนะครับแล้วก็มันจะตรงๆเลยแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบอาจจะไม่ได้ใช้แบบ piano black ทั้งชิ้นนะก็จะมีเป็นสีดำสีเทานะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างเนี่ยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาให้เป็นแม็กนะเป็นล้อแม็กนะครับขนาด 17 นิ้ว แล้วก็ยางเขาคือ 55 R17 นะครับ ก็ถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็ราคาไม่แพง คิ้วครับก็จะเป็นพลาสติกธรรมดา จะไม่ใช่แบบเป็น วัสดุที่เป็น piano black เหมือนกับรุ่น Stormtrak นะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีตรงนี้โลโก้คำว่าเทอร์โบธรรมดา ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยก็อย่างว่าแหละเป็นรุ่นที่ราคาเริ่มต้นนะก็จะใช้เครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบ 170 แรงม้านะครับ แล้วก็พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบปกติ 6 สปีดนะครับ ก็มีแรงบิดอยู่ประมาณ 405 นิวตันเมตร ก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วล่ะนะครับ ด้านข้างก็จะมีนี่เป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาจะไม่มีไฟมาให้แล้ว แล้วก็ไม่มีเป็นกล้องที่สามารถจะดูรอบ360องศานะครับ มีบันไดข้างมาให้ แล้วก็ที่เปิดประตูเนี่ยสีเดียวกับตัวรถนะครับ rack หลังคาไม่มีนะครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังสิ่งที่เขาให้เพิ่มเติมมานะ ก็คือตรงนี้ตัวเหยียบนะครับ ขึ้นไปเก็บของนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ถือว่าให้มาได้ดี ส่วนตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็เป็นวัสดุที่เป็นพลาสติก ซึ่งผมว่าดีมากนะ เวลาแบบขนของอะไรมันจะได้ไม่เปื้อนไม่เลอะไม่ทำให้สีมันมีปัญหานะครับไฟท้ายอ่ะจะเป็นแบบ reflector ปกตินะเป็นหลอดไส้นะครับ ซึ่งจะคนละแบบกับรุ่นท็อปของพวกพี่ๆเขาอย่าง Stormtrak ของ Wildtrak นั่นจะเป็น LED อันนี้จะเป็นแบบง่ายๆเรียบๆนะครับ ส่วนในกระบะนะครับเขาไม่ได้ให้วัสดุหุ้มกระบะมานะครับ เราก็สามารถจะไปซื้อใส่ได้นะครับ แล้วก็โอ้โหตรงนี้หนักเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูด้านท้ายนิดนึง นี่ด้านท้ายนะครับ XLS ก็อารมณ์ประมาณนี้เรียบๆง่ายๆมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ครับ เป็นมาตรฐาน นี่ตรงนี้มีกล้องด้วยแสดงว่าคันนี้มีกล้องมองหลังครับ ก็ยังดีครับเซ็นเซอร์ไม่มีมีกล้องมองหลังมาให้ ก็ถือว่าใช้ได้ เราไปดูภายในกันดีกว่าว่า น่าสนใจแค่ไหนไปครับ ขอดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะนั่งที่เป็นเบาะกำมะหยี่นะกึ่งผ้าสีเทาดำนะครับ ก็สวยงามและมีที่ใส่ของอยู่ด้านหลังซ้ายเบาะเดียวนะ ไม่มีแอร์มีช่อง USB เป็นแบบ 12 โวลต์เนี่ยมาให้ 1 อันนะครับมาดูด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้านะครับ ก็แน่นอนรถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มค่านะฉะนั้นเบาะไฟฟ้าไม่มีมาให้นะครับ ก็เป็นเบาะผ้าลายเดียวข้างหลัง แต่ว่าอันนี้ปรับได้ 6 ทิศทางนะ คือความสูงขึ้นลงได้หน้าซ้ายขวาได้เอนได้นะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยตกแต่งแบบเรียบง่ายนะครับ นี่ พวงมาลัยเนี่ยก็หุ้มไม่ได้หุ้มหนังมานะแต่เป็นยูรีเทนนะครับ ก็ใช้ได้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแล้วมี multifunction มาให้ทั้งซ้ายทั้งขวา หน้าจอให้เป็นดิจิตอลมาแล้วนะครับ แต่ว่ามีขนาดที่เล็กลงอยู่ที่ 8 นิ้ว ผมว่าแล้วเป็นจอสีด้วยนะ สวยงามมากนะครับ แล้วก็จอตรงนี้นะครับ เดิมเนี่ย 12 นิ้ว ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณ 10.1 นิ้วนะเป็นแบบ touch screen ได้แบบนี้ ก็ดีถือว่าใช้ได้ ก็ดูตรงนี้ก็ทันสมัยใช้ได้ครับ มีระบบแบบเขาเรียกว่า Sync 4 เป็นระบบสั่งงานที่เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford มาหลายยุคแล้ว รุ่นนี้ก็ให้มานะครับ รถคันนี้นะครับไม่มี wireless charge มาให้นะครับ แต่ว่าเขามีช่องพอร์ต USB มาให้ 2 พอร์ต เกียร์คันนี้ก็เป็นแบบอัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับ ก็มีระบบนี่การลื่นไถลมาให้ด้วยนะครับ เบรกมือเป็นแบบดึงอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่เท้าแขน โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็น trim สีออกเทาๆนิดนึง ตรงนี้มีการแบบตกแต่งด้วยวัสดุสีเทาอ่ะเป็นแบบเหมือนเป็น no black นะแต่สีเทาเออมันก็ดูดีเหมือนกันนะมันดูดีเหมือนกันนะครับ ถือว่าใช้ได้จริงๆนะครับ เอาเราไปสรุปกันด้านนอกดีกว่าว่า วันนี้โดยรวมแล้วเป็นยังไงชอบแค่ไหนครับ แล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ 3 รุ่นที่เรานำมาให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอสรุปอีกนิดนึงก็คือ 2 รุ่นแรกเนี่ยเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นท็อปใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Ford Everest รุ่น Wildtrak นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นรถกระบะก็คือ Ford Ranger รุ่น Stormtrak ส่วนรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่เป็น Ford Ranger ที่คุ้มค่าก็คือ XLS นั่นเองนะครับ ส่วน 3 รุ่นเนี่ยราคาจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ติดตามได้ในงานมอเตอร์โชว์นะครับปี 2023 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทาง Ford เนี่ยเขาอุบไว้อีกเรื่องหนึ่งเขาจะมีเปิดตัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับในงานมอเตอร์โชว์รุ่นอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่อง Auto Info ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานครั้งต่อไปนะครับสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ